ดีครับ ครั้งนี้ผมจะมาเล่น Fiora แบบเกรียนๆเกรียนยังไงไปดูกัน เนื่องด้วย Fiora มี skill คือ หลังจาก Fiora สังหารศัตรูได้ Fiora จะทำการเก็บ stack และพอ Fiora ทำการเก็บ stack ครบ6ครั้งฝ่ายตรงข้ามจะแพ้ทันที แค่คิดก็โกงแล้วไหมล่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะ Fiora มีพลังโจมตีและเลือดแค่3ดังนั้น Fiora จึงต้องการมีการ buff ให้ตลอด เพื่อจะทำให้ Fiora สังหารศัตรูได้ และเพื่อให้ Fiora รอดตายด้วย และถ้าจังหวะนี้ ผมไม่มี buff ให้ Fiora ผมอาจจะตายได้ และจังหวะนี้ผมเลือกที่จะบล็อกเลยนะ เพราะว่าจะทำให้ Fiora เก็บ stack ได้ง่ายขึ้น และวิธี level up ของ Fiora คือ นั่นคือการที่ Fiora เก็บ stack ได้2อัน และหลังจาก Fiora level up แล้ว จะทำให้จบเกมได้ไวขึ้น โดยการเก็บ stack เพิ่มอีกแค่2ครั้งก็ชนะแล้ว และจังหวะนี้ผมโดน Avalanche Damage 2 แล้วพอใช้ buff ฟรีๆผมก็รอดแล้ว และหน้าที่ของผมคือทำยังไงก็ได้ ให้ Fiora รอดมากที่สุด และจังหวะนี้คือการเก็บ stack อย่างเดียวเลยครับ และตอนนี้ผมโดนแช่แข็งใส่ buff เลยครับผม เพื่อให้ได้ stack แค่นี้ก็พอแล้ว ตอนนี้ Fiora level up แล้ว อีกไม่นานก็จะชนะแล้ว ตอนนี้ก็อยากให้ Fiora ตายก็พอ เพราะถ้า Fiora ตายขึ้นมา เราต้องมานั่งเก็บ stack ใหม่หมด และก็มีโอกาสที่เราจะแพ้สูงด้วย ดังนั้นจงจำไว้ว่าอย่าให้ Fiora ตายเด็ดขาด และตอนนี้ผมต้อง ป้ายไฟเขาครับ เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะแช่แข็ง Fiora และทำให้ Fiora ไม่สามารถเก็บ stack ได้ครับ และตอนนี้เรามีโอกาสชนะสูงแล้วครับ อย่าให้เขาใช้ได้ครับผม เพราะมันจะทำให้เราจบเกมได้ช้าลง โอเคครับ เท่านี้ก็เหลือแค่หนึ่ง ก็สามารถปิดเกมได้แล้วครับ ปิดเกมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงออกจากเกมนะ แต่หมายถึงการชนะนะครับ แต่ ตอนนี้ผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเวนเจนไหม แต่ถ้ามีเขาคงใช้ไปนานแล้วแหละ ชนะแล้วครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ Fiora ขึ้นมือก็พอ เพราะว่าความหวังของ deck นี้คือ อยู่ที่ Fiora อย่างเดียว ผ่านเลยครับ ไม่มีอะไรเล่น ตอนนี้ก็ผ่านครับ เพราะไม่มีอะไรเล่น ตอนนี้เราได้ Fiora แล้ว เหลือแต่ใช้ การอย่างเดียว ลงเลยครับ เพราะเขาแค่ฝั่งมานะ คงไม่มีอะไรอยู่แล้ว บล็อกครับ เพื่อเก็บ stack คาริต้าเขาก็ตายแล้ว ช่างง่ายดายจริงๆ ตีเลยครับ ผมไม่ต้องรอเลย Fiora ผม level up แล้ว ที่เหลือก็แค่ง่ายๆ เขาลงคาลิฟต้ามาอีกแล้วนะ ผมไม่ทำอะไรนะ เก็บมานาไว้ดีกว่าเผื่อโดนอะไรสักอย่าง จริงด้วยอย่างนี้ผมคิดเลย ใส่บัฟครับ เพื่อให้ Fiora รอด ผ่านครับ รอเขาตีมา เราค่อยบล็อก บล็อกเลยครับ ไม่ต้องกลัว บัฟเราเยอะ
Sharp blade, sharp mind.
และก่อนจะจบคลิปฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ บาย